วันนี้เราพูดถึงเรื่องของการ move on อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ที่เรา นำเสนอในเรื่องของด้านมืดของความรักเยอะเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่า ทุกวันนี้ความล้มเหลวในความรักมันมีผลต่อชีวิตคนเยอะมากและล้มเหลวกันเยอะเพราะเนื่องจากไม่มีพื้นฐานหรือไม่มีความเข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์มาก่อนนะครับ หลายๆคนก็เกิดจากวัยที่ยังไม่เยอะหรือบางคนก็คือมี mindset โบราณ mindset เก่าที่ยังไม่ถูกพัฒนาอะไรเงี้ย มันก็เลยเกิดการล้มเหลวคราวนี้ วิธีที่จะรักษาความรักให้มันยั่งยืนได้ก็คือเราจะต้องรู้เข้าใจ แล้วก็รู้เรื่องความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง แต่สำหรับกรณีใครก็ตามที่พังอยู่ นะแล้วรู้ว่ามันไปต่อไม่ได้จริงแล้วมันต้อง move on ให้จำจิ๊บไว้ว่าวิธีที่จะต้องคิดกับตัวเองทุกวันคือเราต้องมองเป้าหมายของเราเป็นหลักเป้าหมายคือ 1. กูตื่นมาแล้วไม่รู้สึกอะไร 2. ฟังเพลงเศร้าแล้วงงตัวเองว่าทำไมกูไม่เศร้าเหมือนเดิมและ 3. เวลาที่เหลืออยู่ข้างหน้ากับแผ่นกระดาษขาวๆที่เราเรียกว่าจุดที่มันไม่มีอะไรเลยที่เรางงกับชีวิตอยู่ นั่นแหละคือจุดที่เราจะต้องเดินเพื่อลงไปเขียนอนาคตใหม่เขียนในรูปแบบที่เราต้องการและเขียนแบบที่เราเรียกว่า fullest life คือชีวิตที่เต็มอยู่ตื่นขึ้นมาอยู่เอากระเป๋าที่อยู่เก็บไว้ในตู้ออกมาใช้เอาส้นสูงออกมาใส่ทำตัวให้ฮอตทำตัวให้ปังทำตัวให้ fierce เพราะเวลาที่เหลือมันเป็นของเราแล้วแทนที่จะตื่นมาเหนียงยานหนวดไม่โกนแล้วนั่งคิดแต่เรื่องผู้ชายซ้ำๆๆๆอ่ะไม่เบื่อสักทีเหรอวะมันคือจุดที่อยู่จะต้อง move on เพื่อตัวเองให้ได้ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ในค่ำคืนนี้ครับ